บางคนไม่รู้ไม่มีภาษาไทยเขียนก็ไม่รู้ว่าออกที่ไหนแล้ว
อืมใช่
ไม่มีพศเขียนก็ไม่รู้ปีไหนแล้ว อย่างผมเนี่ยเห็นปุ๊บผมรู้ว่าเหรียญเนี้ยเนื้องานแบบเนี้ยเทียบเคียงกับเหรียญเพราะเหลือคือปีไม่เกินปี74นะหลังจากปี74มีงานแบบนี้ไหมไม่มีอ่ะ นะครับแล้วกระไหลตรงยุคข้างเรื่อย นะพอรู้ว่านะเป็นเหรียญปี74ปี74มีพระอะไรไม่แพงมั้ง นะครับ การที่เราจะอนุรักษ์พระเครื่องมันไม่จำเป็นต้อง ไปอยู่ตรงไหนหรอกมันอยู่ที่ ตัวเราและใจเรา อย่างอ้ำเนี่ยเป็นคนเล่นพระดีอย่างแชร์เนี่ยอย่างคุณบัตรเนี่ยเป็นคนเล่นพระดีเขาเล่นพระแท้
อ่า ใช่
ถามว่าคุณจะไป เวลาถกเถียงอะให้คนอื่นมาตัดสินพระเมืองกาญจน์แบบการโหวตอย่างเงี้ย มันไม่ถูกกับเรื่องหรอก มันต้องให้พระเครื่องมันผู้ชำนาญการ
วัดความสามารถ
คือพระเนี่ยบางคนน่ะดูเก๊100 คน คนดูแท้คนเดียวเขาซื้อไปองค์นั้นก็แท้
ใช่
นะดังนั้นคำว่าศาสตร์ของพระเครื่องอ่ะมันต้อง คนรู้จริงอ่ะต้องเห็นมาเยอะ
คนพื้นที่อาจจะเห็น
ตือคนเห็นเยอะซื้อขายบ่อยเห็นเยอะ
อืม
เนี่ยเขาก็จะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
เมื่อกี้ เหรียญผมอยู่ไหนแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่นี่ ใช่นี่ไง วันนี้ ได้รู้อีกแล้ว นะได้รู้อีกแล้ว ว่า มีสองแบบ แบบมีจินดากูลกับแบบไม่มีจินดากูล 20,000 กับ 3,000 น่ะคุณคิดว่าห่างกันเยอะไหม
อืม ช่างเยอะ
เพราะพินสีพรหมินหายากไหมครับ เนี่ยหายากหาง่าย
โน้ตก็มี
ไม่สำคัญเท่ามีพุทธคุณไหม
โน้ตก็มีนะครับผมว่า
ของมีเยอะพุทธคุณสูงก็ดีงาม ของมีน้อยไม่มีพุทธคุณ ก็ใช้ของที่มีพุทธคุณดีกว่า นะถามว่าหายากไหมบางคนก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิมีเป็นร้อยองค์เขาบอกไม่ยาก
อืม
ไอ้บางคนที่ ไม่ได้ทำบุญกับหลวงพ่อไว้ไม่เคยเจอก็ยาก
ขอยอดนิยม เมืองกาญมาบูชาบ้างครับ
ไม่มีใครคุยกับผมเลย นะ
หลวงพ่อกิ่งทหารญี่ปุ่นยังยอมรับและนับถือหลวงปู่มาก
ครับ ขอบคุณมากๆครับน้องหนูที่คือเวลาผมหยิบอะไรมาเนี่ย ช่วยคุยกับผมก่อน ให้คนเขาได้รู้ นะผมแบ่งพระผมแบ่งได้สบายใจ แต่ผมเน้นให้คนรู้ก่อน
อาจารย์ครับพ่อกิ่งเป็นลูกศิษย์ใครครับอาจารย์
เพราะน้อยวัดศรีสะทองไงแล้วก็พ่อวุ้นวัดท่าเรือไง
อืม โอ้โห
ผมเคยได้รุ่นแรกมีจาน30,000ครับเหรียญหนึ่ง
นั่นแหละนี่เห็นป่ะระหว่าง 20,000 กับ 3,000 ต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะ
นี่ ทริคนี้
อือหือ
คุ้มแล้ว แค่ไปเจอแบบนี้แล้วบอกว่าโอ้แบบนี้ เห็นเขาลงกัน 2-3 พัน
อืม
เนี่ยหลอกเขาได้ไง ก็ไป search ก็เห็นหน้าตาคล้ายๆกันแต่มันต่างกันแค่มีชื่อกับไม่มีชื่อเนี่ยต่างกันเป็นหมื่นๆ
แท้ดูยังไงครับ
แท้ก็ดูให้เป็นงานแกะบล็อกสดตรงปี20
อืม
ขอบคุณมากครับพี่รัชชานนท์
ขอบคุณครับ
เหรียญนวรัตน์พ่อกิ่งท่าน
ถ้าเป็นคนจานทั้งหมด
จานใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่ เหรียญรุ่นแรกหายากมากๆครับที่ไม่เขียนจินดากุลล่าสุดขายกัน 25,000 ครับสวยๆ
ใช่ นี่ ลงตรงยุค ตัดหยาบ
ถ้าถามว่าบล็อกเหมือนมันก็ไม่เหมือนนะเพราะมองดีๆหน้าไม่เหมือนกัน
ใช่
พระราหูท่านหลักแสนเลยนะครับหลวงพ่อกิ่ง
นี่ลงตรงยุคตัดหยาบ อ่ะ ก็ชอบข้อมูลไหม ถ้าชอบข้อมูลก็ นะครับกด นะโอเคไว้หรือพิมพ์คำว่าชอบไว้
อยู่ท่าเรือพ่อเปลี่ยนวัดใต้บอกให้ไปหาพ่ออุ่นท่าเรือไม่ต้องมาหาฉัน
ใช่เพราะเปลี่ยนจะบอกว่ามาจากไหนถามถ้ามาจากท่าเรือนะเพราะเปลี่ยนไม่ให้ของ บอกว่า
อืม
ไปเอาของพ่อวุ้นน่ะ
อืม
นะ ใช้ได้ เพราะเปลี่ยนมีของพ่อวุ้นก็พอแล้วไปหาพ่อวุ้น
ชอบเมกสิทธิ์ครับวันนี้
ครับนี่นานๆได้หยิบพระ ผมมันไม่สนใจหรอกครับจะหลักแสนหลักล้านจะอะไรแล้วแต่ผมรู้ในประวัติ รู้จากคำบอกเล่ารู้จากการไปที่วัดแล้วรู้ว่าของท่านดียังไงผมรู้ของผมผมให้ความสำคัญแล้วคนที่รู้เหมือนผมก็จะหาของเหมือนผม แค่มาเครื่องอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ
ไม่มีกะลาใช้เหรียญหลวงพ่อกิ่งแทนได้เลยพี่คมสัน
เหรียญหน้าพลังเนี่ยโดนระเบิดแต่สมัยก่อนเนี่ย
เหรียญหน้าพลังโดนระเบิดยังไม่เป็นไรเลย
แบ่งพ่อกิ่งเมื่อไหร่ครับพี่สาครโอเคชอบมาก
ก็เดี๋ยวเราแบ่งพระปานพระกันตอน5 ทุ่มก็ได้นี่นา อีกหนึ่งเหรียญที่ผมซื้อตลอดเห็นไหมฮะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วง นะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วง
รุ่นแรกสวยครับหลวงพ่อสง่า
นะเป็นเหรียญที่โดนยิงแล้วทะลุเสื้อแจ็คเก็ตแต่ ไม่เข้าผิวหนัง
ผมเชื่อจากการที่อาจารย์ไม่ยึดติดราคาพระเครื่องเพราะอาจารย์ยังแขวนแดงวัดถ้ำคุณแผน ที่คอเลย
ครับ แล้วก็ ซื้อเหรียญมา2 เหรียญ แล้วได้ทีเดียว2 เหรียญเลย ต้องบอกว่า อลังการ งานสร้างมากๆวันนี้
สายเหนียวแห่งราชบุรีหลวงพ่อสง่าหนองม่วง
ได้มา2 เหรียญ นี่ชอบมาก นะ ถ้าเป็นเหรียญข้างเลื่อยคือปี7กว่า ให้อาจารย์แบงค์หยิบให้ดูหน่อย โอ้ลูก ช็อตไปแค่นี้ ไม่ใช่ตรงให้ซอกพอดีลงล็อกพอดี
สวยงาม หลวงพ่อสง่าสรีระท่านยังอยู่วัดบ้านหม้อผมไปกับท่านอยู่บ่อยๆ
ถ้าพระท่านสำเร็จแล้วล่ะคือสังขารท่านจะไม่เน่าไม่เปื่อย
เหรียญเดียวผมก็ว่าหายากมากแล้วนะครับ
คือพระแบบนี้นะเขาจะอยู่จากนักสะสมยุคเก่า ที่เวลาเหมือนผมเนี่ยถ้าใครมา อีก10 ปี 20 ปีอ่ะใครมา ซื้อพระที่ผมเก็บไว้คุณก็จะได้พระแบบนี้มากกว่า1 เหรียญ
มี7 กว่าครับกระไหลและงานแบบนี้ หลวงพ่ออะไรครับอาจารย์ขอเป็นความรู้ด้วย
นะพระพุทธชินราช วัดใหญ่พิษณุโลกเลยครับ
โอ้โห
นี่ นะ คางเลื่อย แบบนี้ ไม่เกิน74
วัดใหญ่หาสวยยากครับ เป็นข้างเลื่อย
นะ
พี่อ้อมบอกว่า อยากขอความรู้หลวงพ่อแน่นวัดหนองข่าวครับอาจารย์
เจ้าการความรู้ด้านใดก่อน ถ้าด้านประวัติ search Google ละเอียดยิบ ถ้าใน Google ไม่มีลงท่านเป็นศิษย์พ่อเปลี่ยนวัดใต้ นะทำลูกอมที่แพงที่สุด ของจังหวัดกาญจนบุรีคือลูกอมติดวิญญาณ ทำจากผ้าห่อศพ นะสะกดผ้าห่อศพเอามาลงอักขระ ใช้เป็นของสะกดจิตสะกดใจ นะท่านก็สร้างพระผงสร้างสมเด็จสร้างเยอะนะเหรียญท่านก็หลายหลายบาทเหมือนกัน
ชินราชพิษณุโลกออกวัดใหญ่เหรียญแรกของพิษณุโลกใช่ไหมครับ
เหรียญแรกสร้างตั้งแต่5 กว่า แล้วก็มามี เป็นล้านก็60ไง
หลักล้าน
หลักล้านก็60นะฮะ ให้รู้ไว้เลยว่าพิมพ์เนี้ยนะ ต้องสร้างให้วัดใหญ่ก่อน ก่อนที่วัดอื่นน่ะ จะไปสั่งแล้วทางโรงงานน่ะก็จะเอา แม่พิมพ์เนี่ยไปเปลี่ยนหลัง ใช่ไหม
ใช่
แล้วเหรียญนะพระพุทธชินราชปี24อันเนี้ยนะเอาจริงนะ เหรียญพ่อติ๋วสร้างปีอะไร74ป่ะ
ติว
เหรียญชินราชพ่อเหลือวัดสาวชะโงก อันเนี้ย ไม่เกิน74อ่ะ
อืม
ขอปีแน่ๆก่อน
ลูกอมยอดนิยมอันดับหนึ่งของจังหวัดการเอาผ้าห่อศพผีตายโหง อยากได้ไม่เคยได้เหรียญนี้เลย เพิ่งจะเห็นเหรียญกระไรเต็มๆเหรียญแรกครับอาจารย์
7เท่าไหร่เพื่อนๆ
ส่งคล้ายๆกับเหรียญหลวงพระไหมที่เป็นรูปเป็นรูปนี้ เรียกว่าเหรียญอะไรนะ
พี่อ้ำท่าไม้เหรียญเก่ามีเสน่ห์ครับพี่
ใช่แล้ว
งานเดียวกับที่อาจารย์โอ๊ตบอกเลยวัดเสาชะโงก
ถ้าอยากจะติดตามพระเมืองการก็ติดตาม Facebook อ้ำท่าไม้ได้
ชินราชวัดใหญ่เหรียญนี้เป็นวัดเบญจมาบพิตรก็นำมาสร้างเหรียญด้วย อยากได้เลยครับอาจารย์ไม่เคยได้พี่มีน73ครับ
73ใช่ไหม เนี่ยเหรียญเนี้ยงานเหรียญไม่เกิน74
2472พี่อ้ำท่าไม้
แล้วถามว่าเหรียญพระพุทธชินราช ที่สร้างตั้งแต่ปี7กว่า
ปีหนึ่งกว่ายังแพงเลย
ผมมองก่อน74แน่นอนฟันธงเลยพี่เซนสายาบอกว่าเหรียญสวยมากโอ้โห
ครับ ขนาดเมื่อก่อนผมมีเก็บไว้เหรียญยังไม่สวยเลย นะผมซื้อตลอด เพราะอะไร บางคนไม่รู้ไม่มีภาษาไทยเขียนก็ไม่รู้ว่าออกที่ไหนแล้ว
ใช่
ไม่มีพศเขียนก็ไม่รู้ปีไหนแล้ว อย่างผมเนี่ยเห็นปุ๊บผมรู้ว่าเหรียญเนี้ยเนื้องานแบบเนี้ยเทียบเคียงกับเหรียญเพราะเหลือคือปีไม่เกินปี74นะหลังจากปี74มีงานแบบนี้ไหมไม่มีอ่ะ นะครับแล้วกระไหลตรงยุคข้างเรื่อย นะพอรู้ว่านะเป็นเหรียญปี74ปี74มีพระอะไรไม่แพงมั้ง
แพงหมด พระเก่าพระแท้ได้เงินสดอาจารย์โอ๊ตแน่นอน
ใช่
ฟอร์มสวยแชมป์ขนาดนี้ต้องราคาไหน
น้องแชร์จะชวนผมไปกู้กรุงศรีแล้ว
อย่าลืมมาช่วยผมกู้กรุงนะ
ผมไม่ทิ้งพระเมืองกาญจน์อยู่แล้วครับน้องแชร์
เพราะเขาได้เหมือนเหรียญพระแท่นพระแท่นลงรังเหมือนกันพระนอน
ใช่
อย่างข้างบนเหมือนกันเลย
เนี่ย นี่เหรียญชินราช ถ้าหลังเป็นอกเรา นะอันเนี้ยตาอกเราแล้วก็คือประจำตาพุทธชินราช
ข้างบนเขียนว่าอะไร ข้างบนเขียนว่าอะไร
อิติ อรหังไง
คลาสสิกมากพี่หน้ากระลิงเนตรน้อย เมืองกาญจน์มีอะไรครับ
ฮะ ช่วงนี้เขา ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตื่นเต้นเลย
นะ ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตื่นเต้นเล็กน้อย
นะกับการเปลี่ยนแปลง ในจังหวัดกาญจนบุรี
มีตื่นเต้นเล็กน้อยครับพี่ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่ลงกึงหูช้าง หลังยันนวะหรคุณและฝนแสนห้าด้วย ไม่เคยเจอเลยครับเหรียญนี้ชุดเหมาเหมาหน่อยครับ ต้องอ่านขอมอักขระขอมได้จะได้ความรู้อีกเยอะเลยพี่สัมมนาโซลาเซลล์
ใช่ คนอ่อนว่าข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่แค่หัวใจนวรคุณนะ คือหัวใจนวรคุณเนี่ย9ตัวอสังวิสุโลปุสะภุพะ นี่จบแค่นี้ นะต่อไปหัวใจ7คัมภีร์สังวิทาปุกะยะปะ เนี่ยเหรียญเนี้ยลงหัวใจนวหรคุณและหัวใจเนี่ยมนต์7คัมภีร์ เนี่ยถ้าคนอ่านออกและรู้เรื่องพระเวทก็จะรู้ในเหรียญเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย แล้วถ้าผมไปพูดกับคนไม่รู้เขาจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
ก็เหมือนคือคนต้องรู้เท่ากันก่อนคนเขาจึงเลือกคุยกับคนที่รู้ เหมือนกัน
เห็นมาเยอะเจอมาแยะกับการตัดสินที่เฮงซวย
เนี่ย
เฮงซวยไงครับเอาเก๊ไปตัดเป็นแท้หรือไง
ยำท่าไม้
ไม่เป็นไร
เมืองกาญจน์เป็นจังหวัดที่มีเซียนพระรักและอนุรักษ์พระบ้านเกิดจริงๆ
ใช่ครับ นะ
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องจริงๆน้องอ้ำท่าไม้ก็มีบางอย่างไม่เห็นด้วย
อ๋อ
เก๊ติดโบเงี้ย
กับสมาคม นะเขาก็ ทำการลาออกจากตำแหน่งกรรมการ
อ๋อ
ซึ่งตัวผมเนี่ยลาออกมาก่อนหน้านี้น่าจะ7 ปีแล้ว
ได้พี่ลูก
น่าจะ7 ปีแล้ว นะครับ การที่เราจะอนุรักษ์พระเครื่องมันไม่จำเป็นต้อง
อยู่ที่
ไปอยู่ตรงไหนหรอกมันอยู่ที่ ตัวเราและใจเรา อย่างอ้ำเนี่ยเป็นคนเล่นพระดีอย่างแชร์เนี่ยอย่างคุณบัตรเนี่ยเป็นคนเล่นพระดีเขาเล่นพระแท้
อ่า ใช่
ถามว่าคุณจะไป เวลาถกเถียงอ่ะให้คนอื่นมาตัดสินพระเมืองกาญจน์แบบการโหวตอย่างเงี้ย มันไม่ถูกกับเรื่องหรอก มันต้องให้พระเครื่องมันผู้ชำนาญการ
วัดความสามารถ
คือพระเนี่ยบางคนน่ะดูเก๊100 คน คนดูแท้คนเดียวเขาซื้อไปองค์นั้นก็แท้
ใช่
นะดังนั้นคำว่าศาสตร์ของพระเครื่องอ่ะมันต้อง คนรู้จริงอ่ะต้องเห็นมาเยอะ
คนพื้นที่อาจจะเห็น
ตือคนเห็นเยอะซื้อขายบ่อยเห็นเยอะ
อืม
เนี่ยเขาก็จะ รู้และชำนาญการ นะ การรักการอนุรักษ์ไม่จำเป็นที่จะต้อง นะ ผูกติดกับอะไรหรอก
ใช่
ตัวเราเนี่ยเราซื้อเราขายเราให้ข้อมูลคนเขาก็รู้
แท้สวยสดงดงามเลยครับวิจิตรศิลป์ยันล้อมห้องห้องล้อมยัน
นี่
ต่อยันคมมากครับอาจารย์เหรียญนี้แท้ดูง่ายสุดๆเลยครับ การตัดสินชี้ขาดต้องตัดสินจากกรรมการในโต๊ะครับไม่ใช่คนนอก
คือเอาเรื่องจริงนะ คุณดูเป็นอ่ะคุณก็จะไม่ต้องพึ่งใครเลย
อืม
สำคัญที่สุดความผิดพลาดมันเกิดได้เสมอ
อืม
นะโอเคการตัดสินพระต้อง ตัดสินจากกรรมการ ถูกต้องครับ นะแล้วมันก็ต้องไปย้อนดูกรรมการคัดสรรมายังไง
อืม
มันเป็นลูกโซ่ไง
อืม
ถูกไหมโอเคนะการตัดสินรางวัลแล้วกรรมการเนี่ยคัดสรรมายังไง
อืม
มันก็เหมือนกรรมการเอามาเป่าฟุตบอลอะ
อืม
ถ้าเป่าผิดพลาดก็รู้ว่าไอ้เนี่ยไม่ได้อบรมมา
อืม
ไอ้ตัวปลอมเงี้ย
พอเข้ามาในทีมก็ ตักใจกัน
พระเมืองกาญจน์อาจารย์ชอบพระหลวงพ่ออะไรมากที่สุดครับ
ครับดูหลวงพ่อ
หลังมีทั้งพุทธังธรรม พุทธังอุดธรรมังธรรมังอัด ด้วยครับอาจารย์มีต่ออีกครับ
นี่ไงพุทธังอุดนี่ธรรมังอัด
อืม
นี่ นะ มะอาอุ นี่ สังฆังอุด
อื
นะ
ม
พุทธังอุดธรรมังอัดสังฆังอุดมะอาอุ
หาอุดเลยทั้งนั้น
มหาอุดด้วย
อืม
เนี่ยแล้วลงเนี่ยนะอาสังวิสโรปุสะภุพะ
อันนี้นึก
เนี่ยสังวิทาปุกายะปะ นะอิติอรหัง
เหรียญนี้สุดยอดนะ
อืม แต่ถ้าเป็นกรรมการของจังหวัดกาญจนบุรีชุดอาจารย์อ้ำ
อันนี้เขาลาออกกันคู่เลยวันนี้
อ๋อลาออกคู่เลยใช่ไหมพี่ อืม โอ้โห
เหรียญนี้พุทธศิลป์งดงามมากครับชอบ
อืม
รออาจารย์พิมพ์คำว่าเริ่มครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่อ้ำท่าไม้
อ้าว
วันนี้มีพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านแบ่งไหมครับอาจารย์
ขอผมเยอะเหลือเกินจนผมจัดให้ไม่ถูกแล้วตอนนี้
งงไปหมด
สมองผม error แล้ว
อืม
ตอนนี้ผมก็น่าจะ error เล็กน้อย นะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย